สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องพี่ฟายมาแล้วนะครับผมมาวันนี้ครับผมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย แมงวันยังมีขึ้นหลายอย่างเนาะนี่ แล้วกินเฮ้าเนี่ยนี่อันนี้ก็เป็น ต้มยำนะครับผมในต้มยำครับเดี๋ยวแจ้งให้เบิ่งอย่ามันเหียมันดีความอันต้มยำครับนี่ต้มยำ อันนี้ข้าวผัดครับผมอันนี้ข้าวผัดอู้ นี่ ก็รวมกันเป็นข้าวผัดต้มยำครับผมนี่คือข้าวผัดต้มยำคือชื่อที่มาของข้าวผัดต้มยำครับผมนี่ นี่ นี่นี่แหละคืออาหารเราวันนี้นะครับผมนี่เป็น ข้าวผัดกุ้งแล้วก็ต้มยำนะครับผมไม่รู้ว่าต้มยำอะไรเนี่ยของของเพิ่นก็นะ ต้มยำครับผมนี่น่าจะเป็นต้มยำรวมมั้งครับผมโอ้ เสียบพี่น้องที่ละ โอ้ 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 เป็นไง โอ้ แซ่บบ่เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยบ่ถนัดทางนี้ ข่อยเอาเข้าไว้ทางนี้เอาต้มยำไว้ทางพี่นี่ มันจังสิถนัดจังสิถนัด มาเฮาพี่น้องเฮามากิน ต้มยำนี่ก็ไปซดน้ำโกกๆนี่แหล้ว อืม หายก็ได้อยู่ร้านอาหารนี่เนี่ย อืม แซ่บแซ่บ ต้มยำพี่น้องโอ้ย แซ่บหลาย หายก็ในร้านอาหารด้วยดูเนี่ย มันหอนเป่าแน่เป่าแน่ อืม อืม หิวหวยหิวหวยแล้วเนี่ยอดข้าวอดน้ำมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไงเลยเนี่ย อืม เหี่ยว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  อืม นะ เออแมงวันแมงบีหลาย มื้อหน้าสิกางมุ้งกินแล้วอยู่จังบ่มี อืม คุณน้ำน้ำ นี่แหละครับข้าวผัดต้มยำ อืม เห็นข้าวขาวตักใจนี่ว่าแม่นอย่างบ่แม่นเรียกขาอ่อน สนามเนี้ยสนามเนี้ย อืม ผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้งต้มยำทะเลผลแล้วซื้อเงาบ่จะวะ มันนี้บ่กินผักนะครับมันเนี่ย วันนี้ไม่กินผักเท่าไหร่ อืม ตักมะเขือเทศเอากันมันนี้บ่กินผักครับ น้ำมา อืม กินปลาพี่น้อง เพื่อนดู อืม เสือหิวอ่ะ หิวหลายเบอร์ ต้มยำเลยมันฮะ นะกินน้ำนะ ใช่ กินน้ำแล้วก็มีแห้ง ยัดเข่ายัดเข่าหลายโพดว่าหันเนี่ย อืม ต้มยำอย่างก่อนพี่น้อง อือหือ จับ อ่ะยำก่อน ต้องโคเล่หาก่อนเนี่ยวิญญาณคาหลายพวก คากับหอยไข่หลาย อืม เราจะเห็นกุ้งต้มยำ หาแนวกินก่อนคนก่อน อืม นั่นท้องแล้วพี่น้องเอ้ย นะกุ้งกุ้งอีกแล้ว ไปแล้วพี่น้อง แต่วิญญาณคาครับ เป็นใคร อิ่มละ เบิ้ลละครับพี่น้อง นี่แหละ แต่วิญญาณคาหอยใคร หลายครับ โอ้ เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยอิ่มแล้วเบิ้ลแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว ลาคุณผู้ชมไปก่อนในใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมมีคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นจะไม่เห็นนางให้กินกระถาเบิ้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัว ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย อิ่มอิ่ม